นี่ไงผัดเครื่องแกงผัดเผ็ดทะเลของเรารู้มาจากตู้เย็นทำไม่อยากแป๊บนึง อยากกินเนี่ยเลยปักรู้มาจากตู้เย็นทั้งพี่ เดี๋ยวจะสอนวิธีการทำสูตรไข่สูตรมันนะอย่าวะเดี๋ยวเราจะมาผัดเผ็ดหรือว่าผัดเครื่องแกงทะเลเราจะรู้จากตู้เย็นของเต็มเม็ดก็เริ่มจากใส่หัวเทียมผัดหอมๆใส่กุ้งผ่าล่างเรียบร้อย เอาพอสุกพอ ตามด้วยปลาหมึก ปลาหมึกกับผัดพอสุกพอผัดนานๆปลาหมึกมันจะเนื้อมันจะแข็งแล้วเราจะมีห้อยแมงภูอยู่นิดนึงก็ใส่ตีลังนะเพราะว่าแมงภูมันก็จะลวกสุกมาแล้ว เริ่มสุกก็ใส่ถั่วฝักยาว นี่ก็ซื้อมาหลายวันแล้วถั่วฝักยาวลูกต่อม่านของปลาที่ซื้อวันนั้น ตัวพวงก็ยีดหนึ่งลูกเครือโอโรก็ได้ แล้วก็หอมใหญ่ ผัดพอสะดุ้งน้ำมันพอเนียนผักที่โลมาจากตู้เย็นเพเอามาใส่ ถุงลายอุ่นเลยบอกไม่เอาไม่ค่อยได้ทำกับข้าว ตัวแตงว่านสักนิด น้ำปลาว่านนายน้ำตาลทรายสักแป๊บ แกงเราใช้เครื่องแกงทีหรือว่าใช้แกงที่แกงคั่วก็ได้ของร้านเราใส่ไปเลยพอประมาณก่อน ผัดหน่อยน้อย เครื่องแกงใส่ทีหลังนะอย่าใส่หุ่นเร็กอย่าใส่หัวทีนะเพราะว่าเครื่องแกงมันไหม้ มันจะไม่ร่อยแล้วก็ตามด้วยนมจืดสักกรองนึงรสหวานก็ได้รสจืดก็ได้ใส่ไปเลย เนียนมาสิมันจะเริ่มสวยแล้ว ขั้นตอนนี้ชิมรสเลยเยอะเป็นปลื้อก็ได้ อืม ไม่ถึงอะไรค่อยเติมเราอยากให้เค็มนิดเราใส่น้ำปลาบางคนก็ใส่คือแต่เราชอบใส่น้ำปลาเติมไปนิดเพื่อความเค็มก็ห้อยแมงภูห้อยแมงภูมันสุกอยู่แล้วถึงเราใส่ทีหลังก็ได้ไม่ปลื้อ ผัดไอ้ข้าวกันเลยห้อยแมงภูมันสุกแล้วเราไม่ต้องผัดนาน ก็ลวกมาสุกมาแล้วอืม เนี่ยเป็นอันเซ็ต ผัดเครื่องแกงผัดเป็ดของเราเลยได้ถาเติมเป็นมะผัดไปผัดมาได้ถาเติมอืมเห็นไหมเราใส่เราจะใส่นมจืดใส่ใส่เราว่าใส่ใส่น้ำหัวทีเราว่ามันจะมันจะข้นเกิน